เอ้ย ตัวเทิงน่ะเป็นโลแล้วมั้งนี่เบิ่งๆแล้วมีโลแล้วล่ะตัวนี้ สวัสดีครับ มื้อนี้ออกมาตกปลานาแม่ใหญ่นะครับ นายายเพิ่น เพิ่นว่าปลาหนองนาเพิ่น มันตกบ่ได้จักเทื่อ มื้อนี้ผมออกมาส่งตำบักหุ่ง เพิ่นละว่าเพิ่นเอาปลาเข็งตัวซอ 3 นิ้วมาโชว์ผมว่าเพิ่นไปเป่งน้ำอยู่ไฮ่นาได้ปลาว่าซั่น โอ้ ตัวเดียวนึงผมว่า คือบ่ตกเอาอยู่หนอง เพิ่นว่ามันตกบ่ได้ว่าซั่น มันบ่กินเบ็ด ผมเลยว่าเดี๋ยวผมสิจัดการให้ เดี๋ยวจักมื้อ ก็เลยผ่านมา 3 มื้อครับ มื้อนี้ได้โอกาสออกมาแล้ว นี่ละหนองนี่ ปลาหลายอยู่ครับ ปลาเลี้ยงเพิ่น แต่เพิ่นตกบ่ได้เพิ่นว่า เฮาก็มาฮอดนาครับ 8 โมงอยู่ ตอนนี้ยังบ่เฮ็ดหยัง ย้อนว่าสิยิงนกเจ้าครับ นะพี่น้อง นกเจ้า เห็นบ่ นี่ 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 อยู่ซื่อปลายนิ้วผมนี่ เห็นแต่คอขาวๆ มันบินขึ้นจากนี่แล้วบางหัน นี่บินขึ้นจากนี่ ถ้าน้องหาลูกปืนอยู่ ผมก็เลยบ่ทันขยับเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ นะครับ มาติดตามกันครับ มื้อนี้ว่าจะได้ปลาให้ยายเพิ่นไปปิ้งบ่ มันก็มีของปลาเลี้ยงเนาะ เพิ่นเลี้ยงปลานิล ปลาตะเพียน ปลาดุกนี่ล่ะเพิ่นว่า มื้อนี้ได้เหยื่อมากะจินดามณีครับ ไผ่เขียวกับไฮเกรดนะครับ ที่ตกประจำนะ ปลานิลขึ้นสวมน้ำปั๊บปั๊บปั๊บอยู่ แนมไปเห็นโตมันเลยครับ อยู่ซื่อข้างเสา เห็นบ่ครับ นก บ่มีปัญญายิงครับ ปืนก็มีแต่ว่า หาลูกปืนบ่เห็น โอ้ย คักอีหลีนกตัวนี้ ปืนผมก็บ่ได้ถือมานำ ผมขี่มอเตอร์ไซค์ออกมา เพราะคันขี่รถเก๋งออกมา เฮาสิได้เอาปืนติดรถมานำตลอด ไป ตกปลาครับพี่น้อง ตกปลา นะครับ เตรียมอุปกรณ์ครับ จิ้งหรีดนะครับ สองคันมา 3.6 ครับ จิ้งหรีดสองคัน ได้ขนมปังฟาร์มเฮาส์มานำหนึ่งแผ่น แล้วก็จินดามณีครับ จินดามณี เฮือนข่อยมีแต่.22 บ่มีปืนลม แม่ใหญ่ลาวหาลูกปืนซอยหลานลาว จักไปไสปืน <laughs> ลูกเบอร์ 2 <laughs> มีแต่ปืนว่ะ หาลูกปืนบ่เห็นว่าซั่นยายว่า วานสิได้ขั่วนกเนาะ อดเลย มันก็บ่ไปไสเลย มันว่ามาเถิน นกมันถ่าอยู่ อยากถืกยิง อยากถืกยิง บ่ยาย โอ้ย ข่อยเมือปืนเฮือนฮอดแล้วกลับมาละปานนี้
แม่นละไปกับเมียวะ
<laughs> มาตกปลายาย มาตกปลามื้อนี้ นี่เด้ เออ นี่เราลุกไปหยังตัวผัดนั่งอยู่ ผู้สิมาตกปลายังนั่งเล่นนำหมาน้อยเซ้ยอยู่พุ่นครับพี่น้อง ไม้แรกลองเป็นขนมปังก่อนครับพี่น้อง ข้างหน้าผมบ่เคลียร์เลยเด้ ผมปล่อยให้มันเป็นแบบธรรมชาติ ยกปลาเลย ปึ๊บ นี่เลยครับพี่น้องเอ้ย นกก็ไปแล้ว ผมลงมามันละไปเนาะ เพราะมันจับอยู่ต้นนี่เนาะ ว่างั้น น้ำอย่างเงี้ย โอ้ย แต่กี้น้องสาน้องนี่ หว่าง 14 15 ปีคั่น หน้าท่งนี่ไม่ใช่มีเป็ดมีไก่เลี้ยงได้หลาย ผมมากินตลอดนะ กับอ้ายกับลูกชายเพิ่น ยามเกียบ่ได้เกียดอก ตอนยามกินมีแต่ผมละมากิน เดี๋ยวผสมไฮเกรดก่อนดีกว่าครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิ ลงไฮเกรดก่อนครับ ไฮเขียวบ่ทันลงดอก เดี๋ยว ใส่ถ้วยแบบบ้านๆเลย นาก็นา บ่แม่นหมายธรรมชาตินะครับเนาะ ปลาปล่อย นี่ครับ ไฮเกรดไม้แรกมันนะครับ ปัญหามันผมว่าคันติดปลามานี่ สิเอาขึ้นแนวใด ไฮเกรดไม้แรกลงไปแล้วครับ อันผมอ่อย อัน ขึ้นมาบ่อน เรียบร้อยครับ ไม้แรก โว้ว ดีดมาเลย โอ้ย ปลาเข็งครับ ปลาเข็ง ถือว่ากินเร็วอยู่ครับ มันก็ลง ครับ <laughs> ปลาเข็งไม้แรก ไปใส่กับหมานปลาเข็งได้ไฮเกรดนี่
ปลาเข็ง
โอ้ นี่ อันนี้ปลานิลน้อยครับ <coughs> ผมรื้อผักบุ้งออกแล้ว
เห็นบ่ มันจะปลาเข็ง
ปลานิลน้อย
ปลานิลน้อย
ปลานิลน้อยครับ
ปล่อยเลย
ตัวน้อยก็ปล่อยครับ
ดึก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 อยู่ ลอยหลบหน้าหลบหลัง
มันหลากแล้วนะพ่อน ปลาผ้าลอยว่าอู้อีหลีอู้ตัวบักใหญ่นึงเว้ย
โอ้โห ไอ้ปุ้มเอาเบ็ดออกเอาเบ็ดออก
เก็บโอ้โห
โอ้โหไอ้ปุ้ม
ค่อยๆค่อยๆขั้นสิฮักค่อยๆค่อยๆ
เขา โอ้โห
โอ้โหปลานิ่นเมื่อกี้เหรอครับ
ไอ้จับมาไหม
เดี๋ยวเขาก็บอกว่าพญาศาสตร์จะว่าได้เลี้ยงเด้
จับเอาจับเอาจับเอา โอ้โห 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 โอ้โหมันเขาขาย เขาขายตัวละ120บ่นี่ น่าเลยนะ
ได้ปลาปุ๊บลูกไส้เจ้าของหนองเพิ่นโทรมาครับพี่น้อง อุ้ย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  โอ้ใส่ไงดีวะ
ไอ้
เบิ่งโลดครับโอ้ไม่นะ
ตกใจหมดเลย
<laughs> เดี๋ยวผมปลดปลากันครับพี่น้อง เบิ่งเจ้าของหนองเพิ่นครับ เจ้าของหนองเพิ่น
บ่หันฉีดวัคซีนยานโควิด
เพิ่นมาเกี่ยวหญ้าออกให้ครับยาย ฉีดวัคซีนแล้วแล้วก็บ่อยู่ซื่อๆแล้วเราหาเกี่ยวหญ้าเกี่ยวแล้วก็ว่าเจ้าของเมื่อยเด้อนั่น จริงๆบ่เกี่ยวกับวัคซีนหรอกผมว่าเกี่ยวกับเมื่อยกับอันนี้ล่ะ มาลุยต่อครับเขาก็ได้ตัวหนึ่ง พอได้เพิ่น ได้เข้าคาบหนึ่งแล้วล่ะปลานิล
ฉีดวัคซีนแล้วเพิ่งเชื่อเพิ่น ฉีดวัคซีนมาแข็งแรงกว่าเก่าเพิ่นว่าตึงๆเลยเพิ่นว่า
อื้อหือเต็มปากผมเลยน้ำ ปลาเข็ง 4-5 ตัวแล้วครับ ลงไม้แล้วครับพี่น้อง ไงก็อยู่หน้าพ่อนนี่เลยหน้าพ่อนมีแต่ปลาตะเพียนตัวซ้ำ 3-4 นิ้วครับ อันนี้มันเป็นปลา
เอ้าอันนั้นปลาปีนี้อันนี้ปลาหลายปีแล้วแม่นบ่แม่
โอ้ยป่ามึงหนีเบิ่งห้องสู่ขวัญมึงอาดนี่ ทหารมาหัน
โอ้ย
อันเขาออกข่าวเห็นบ่ร้านตัดผมกับ อันตัดหนวดผู้นั้นแล้วมาตัดหนวดผู้นี้บาดเอ
โกนหนวด้ผู้นี้โกนหนวดผู้นั้น
ย เอ้ย เห็นบ่ข่าวได้ออกโอ้โหโอ้โหโอ้โหไปแล้ว
ไงบอกโอ้ย
เอาใส่จังไหน
ได้ดมเฮาว่าซั่น
โอ้ปลาอหย่างวะ
เขาไปแล้ว
ก่อนดึงเบ็ดโตดึงเบ็ดโตออก ไว้ไว้ไว้
ดึงออกจังไดมันอันนี้อยู่หั่นเนาะ
ดึงให้มันสายเข่ง
บ่ได้บ่ได้บ่ เฮ้ยเฮ้ยตัวใหญ่เลย อย่าบอกว่าเลยเอ๊ะ
เดินเลยเดินกองแล้วถือเลย
โอเคอ่ะเอาขึ้นเลย
ตัวเบลอเลย
พอกันเลยครับเพิ่น
ขวัญขาวมาบ้างไหมลูก
ระวังตั้งเบ็ดไว้ตั้งเบ็ดไว้
ปลาตัวน้อยกับมีเด้
ตั้งเบ็ดไว้
มะเขือไม่ใช่น้องสากลางว่ามันก็สู
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา น้องดุมแห้งหลายทุกใส่
ต้องกูหันยามันของน้ำไผ่
มันสิของน้ำไผ่คน เห็นได้ปะ
น้องตากไว้ล่ะ
สู่แห้งมันบ่ได้
เอาได้บ่ละบัดห้า
เขา
โอ้ยสอดหอดพุ่นนะเด่น นี่ต้องไปปลดกันเนาะ
ยายที่ลงไปบดให้
บ่
มันบ่เป็นอยู่บ่
เออสูนออกมาเออสูมันออกมา
ให้กล่อมมึงก่อน ขวัญข่าวมาเบิ่งแม่ลูก บังพ่อใหญ่ให้เอ็ดแกะให้ติล่ะลูก กล่อมมึงเบิ่งเบิ่งแล้วบ่กล่อม
อืม
มันเป็นไงตัวน้ำป้อนอยู่
เกาะติดผักบุ้ง
ไอ้ร่างเด็กที่จะลูก
อีกล่อมไปใส่ เขาตกปลา
ปลาขี้ขี้ไว้ตัวนี้
เออ
แซ่บพร้อมเด้พร้อมแซ่บแซ่บ
โอ้โหมันสด มันสด
น้ำป้อน
โอ้โห
น้องสาหนาเฮียน
มันบ่อึดแนวกิน
นี่แหละนี่พัก
ผักบุ้งบ่ได้กินหยัง
ว่าบ่ได้เกี่ยอาหารพร้อมค่ะ
ตะกี้เขียอยู่จะเลี้ยงปลา
แค่สอบหนึ่งกับพ่อ
โอ้โห
ไงก็โตตัวที่แล้วขึ้นมา ปล่อยหรือเอายาย
เอาเนาะ
ปล่อย
ปล่อยท้องอ่ะเจ้าของหน้าเพิ่นอนุมัติแล้วค่ะปล่อยในท้องกูเพิ่น
มันม้วนมาใส่ยันเอ้ยยายตัวบางไงมันพุ่นๆนั่นน่ะมัน
ไอ้ม่วนน่ะบ่ได้ใส่ยังไงบ่ได้
มันสิเบ็ดอันนั้นนะ
บ่หมาน
เบ็ดฝรั่ง
มันคนละเบ็ดบ่นี่
อันนี้ชิ่งหลิว
บ่ จ้า อะไรอ่ะ มันเบิดอายุแล้วน้ำหนูน่ะ
แล้ว
โอ้โหค่ะสองตัวเต็มถังค่ะ สุดยอด
ก็ตะเพียน เจ้าของหน้าต้องไปปลดเบ็ดให้ครับยาย เราบ่ได้อาบน้ำเราบ่ได้หันอาบน้ำยามมื้อเช้า <laughs> เบิ่งปลานิลยังเต็มอยู่ลอยนู่น ทิ่มเลยนางทิ่มเลย พุ่นเบ็ดมันของอยู่
ปล่อยเบิ่งน้องก่อนน้องสิไปทหาร ปีนึงเนาะก็ซ้ำปีเนาะน้องปลดทหารพอดี
เบิ่งเจ้าของหน้าเพิ่นลงน้ำครับ อู้ดึกยางเลยอ่ะอู้ใหญ่ใหญ่ใหญ่โอ้กำลังสิว่าใหญ่คัก
ถึงขั้นกับเบ็ดยาง
กำลังว่าสิว่าใหญ่คัก <laughs> ปลดกันครับพี่น้อง
ปล่อยเบิดสู่ป่าบ่ปลาดุกก็มีปลาอันนี้ก็มีบ่
ปลาดุกก็พอจังบ่ได้มาปล่อยปลาปล่อยก็ไม่สาย
ยับออกขั้นเบ็ด โอ้ยมันคือขึ้น มันดึงลงไปไอ้หลุดถึง บ่แม่นใหญ่อีกบ่นี่
ปลาดุก
ปลาดุกเว้ยครับบาดนี้พี่น้องเอ้ย เขาก็เว้าเรื่อง โอ้ย หลุดอยู่นี่ซ้ำ เขาก็เว้าเรื่องปลาดุก
ข้าไฟไหม้ซ้ำบ่บาดนี้ ไปแห้งหลาย
ปลาหยัง ปลานิลน้อย
ปลานิลน้อย
เขาก็เว้าเรื่องปลาดุกหลุดอยู่หน้ากล้องนี่ โอ้ย นี่ เขาก็เว้าเรื่องว่าปลาดุกกับปล่อย
ตัวแบบใหญ่เลย
ปลาดุกครับ คันของพ่อนี่ใส่เหยื่อขี้กระเดียนครับ ยายลุย ลุยต่อเด้อ คนตกปลากะตก คนเก็บผักบุ้งกะเก็บ
เดี๋ยวหนูไปเอาขามาให้เลย มันจังสิจับปลาง่าย
ไม่ดิ้นนะ เดี๋ยวครับ สองตัวบักใหญ่เลยนะ อยู่หม่องทุ่นอยู่ประจำนะ เห็นบ่ โอ้โห ปลานิลมือหัวแบบใหญ่เลย แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง อย่าเพิ่งไปใส่เด้อ
เอาน้ำใส่ เอาน้ำใส่
เอาไปใส่ ไป บอกปลารอเด้อครับ ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งไป นี่ของปลาดุกครับ เดี๋ยวเงี่ยงมันถืกหมู่ เป็นจังไดบาดนี้ ได้บ่ปลา ช่วงเช้ามีแต่ปลาเข็ง สวยมาจักหน่อยแล้วว่าปลานิลกินอยู่ครับ
เดินแล้ว เดินแล้ว ไง
คันเบ็ดหลุด
ไปพร้อมเบ็ดเลย
ไปใส่เนาะบาดนี้เนาะ
ขาดเบิ่งมันสิลอยขึ้นบ่
หลุดคันปลายครับ บ่ขึ้นเลย
ไปแล้ว
โอ้ ว่าหันมันโยกผมบ่ได้ลงเบิ่งเนาะ โอ้ย
เสียปลายมัน
<laughs> โอ้ย บางหันมันของกันตอนปลาดุกมันบ่ได้เซ็กไป ไงครับ
ไปวาดว่าสองตัวนั้นใหญ่แล้วเบิ่งเจอตัวนี้เข้าไป
บอกอุ้ยตัวนี้แห้งใหญ่กว่า
เออ
ตกตกตกขึ้นมาอันนี้เบิดนั่นขึ้นใหญ่ใหญ่น่ะ
เอ้ยแต่เสียดายตอนเอาขึ้นบางหันบ่ได้กดถ่าย
ปุ่มมันปวดให้หนูแน่
เป็นนายค่ะโอ้ยแต่เสียดายเด้เนี่ยเบิ่งกล่องอ้าวบ่ทันได้ถ่ายอยู่นะเดี๋ยวผมปลดปลาก่อนพี่น้องเอ้ย สามตัวแล้วครับ เออเอาพี่น้องเอาดูต่อไปบันอื้อหือบ่ใหญ่ปานใดครับ ค่อยๆค้างไว้ อย่าฝืนมันคักเออ ปล่อยเบ็ดลงไปแล้วย่างไปดึงเอาเอ็นตัวนั้นตัวหน่อย โอ้เนี่ยทั้งหลังงาไม้เอาปลดเอา
ไอ้มันปวดให้แน่มันอยู่เลย
มันอยู่ปากอยู่นี่นี่อยู่ใกล้ๆผ่าจับ จับอยู่แล้วบ่เรียบร้อยโอ้ย
มีแต่ลูก
เอา
ลูกมันได้รุ่นนี้
สมใจเจ้าแล้วไม่ใหญ่บัดเอ้ย
นี่ ว่านี่อิหยังก่อนี่ว่าใหญ่ค่ะก็ได้เนาะเจอรุ่นพี่เข้าไป โอ้
แล้วว่าเราเอาปลาเราบ่ได้กินเราว่าอยู่หนองเราเลยมาใครอยู่บ่ให้
กูพาคนขี้
บ่ให้อายคำเว้าดอกที่ว่าเดี๋ยวค่อยมาเอาให้ <laughs> ผมก็พ่อนมาเอาแต่คลิปเดี๋ยวนี้บ่เอาปลานำเพิ่นเด้อให้เพิ่นไว้กินเลย ใส่ตู้ไว้
เอาไหนก็10 บาทอยู่บ้านเขาโลละ100เด้ขายโลละ100พ่อนแล้วบ่ขายตำบักหุ่งเลยนี่
มาเอาตัวใหญ่มาใหม่ดูหันบ่ได้กดอัดคลิปบ่ได้เดินกล่องโอ้แต่เสียดายขั้นโกงอยู่ว่าซั่นค่อยๆค้างไว้นำกันมันเหี่ยเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวมันพักอยู่หันเบิ่งขั้นเบ็ดครับพี่น้องโค้งกลงๆเลยเดี๋ยวมันหยุดก่อนหยุดก่อนค้างไว้ปึ๊ดโอ้ ตัวที่ใดนี่หนึ่ง สอง สาม
ห้า
ตัวที่ห้า
ตัวใหญ่ตัวที่สี่
เอาขึ้นง่ายอยู่ครับ ตัวนี้ไหลมาเลย
โอ้ กิน
หรือยกโซ่เนี่ย ยกโซ่เนี่ย นะ แต่ตัวงามๆ ไว้ปลาหน้าเพิ่น
มันแบบอยู่ลึกมากอะ น้ำมันไม่เยอะ
บ่ได้เอิ้นครับ ได้อีกแล้ว ใส่ซ้ำเก่า
ปล่อย
แทงหม่องโค้งของเบ็ด
หนูยังหาโค้งบ่เจอ
แทงลงไปแล้ว ดึงขึ้นมาพร้อมกันกับเสือก จะแทงลงไปเลิกติละ เอามันเลิกลงไปได้นั่น ยังเฮ็ดมันเลิก
บ่แล้ว นี่เด้ นี่เห็นบ่ มันเห็นขวนมันอยู่
เสือกกับไม้ให้มันสัมพันธ์กันยามดึง โอ้ ยามแทงลงไป ยามแทงลงไปก็ปล่อยเอ็นลง ย่านลงไป
เนี่ยมันจะออกกันนิดเดียว
ไม้บ่ตรงเลย
เออ นี่เด้ เห็นบ่ มันไกลขึ้นมาเลย ไม้มันอันนั้นเนาะ เดี๋ยว หาไม้ก่อน
ใส่ครับ หลัง ถอยหลัง ค้างไว้นำ งัดแน่ละค้างคือจั่งเฮาดึงเบ็ด เบ็ดฝรั่ง อ๋อ ตัวนี้บ่ใหญ่ปานใดครับ ถ้าแม่นบ่ได้ซุมนั่นสิบอกว่าตัวนี้ใหญ่อยู่ครับ แต่ว่าบอกได้เลยว่าตัวนี้บ่ใหญ่ปานใด อ้าว ปลด ปลด ปลด
มันสิสู้แฮงปลาได้บ่
เออ จับไว้ เดี๋ยวอาสิจับเอาปลาก็ได้
ไม่ฝากเลย มันกำลังพื้นหลังเสียนาง
เดี๋ยวเด้อ
เอาไอ้ปลดเลย ไอ้ปลด
เดี๋ยวบ่ นี่หนึ่งแต้มครับ อีกแต้มหนึ่ง คันวัดกับซุมที่ไปแล้ว ถือว่าบ่ใหญ่ครับ
บ่ เขาบ่คุ้ม เขาตกอยู่นี่ แต่บ่ให้เมือได้ตกให้มันเบิดเลยปลาใหญ่เนี่ย
ผลงานครับ
ตกไปปันกันกิน
สอง เลยแหละ สี่ หกตัวแล้วครับ เบิ่งของหน้าเพิ่นเล่นน้ำมาเด้อ กะละมังบักใหญ่แต่ว่าบ่ใหญ่ กะละมังน่ะบ่ใหญ่ นอนกะละมังใหญ่แต่ว่าบ่ ลงไปแล้วกะละมังน้อยซ้ำ
ของแล้ว ของ ใช่ละ ของได้แล้ว ไปเลย ไปปลดใส่กะละมังเลย โอ้ อันนี้ก็ถือว่าสุดยอด ลึกบ่
ทางนี้มันมีปลานี่ ใส่ถังพี่ดีกว่า
มีปลาดุก โอ้ เต็ม เต็ม
หมูมันอยู่เทิงๆ ครับ
เต็มถัง
ครับเว้ย คนเขาเล่นน้ำแล้ว นี่แหละครับพี่น้อง ผลงานครับมื้อนี้ ขอบคุณหลายเด้อมารับชมคลิปครับ แล้วก็ได้อยู่ปลานิล สอง สี่ หกโตครับ ปลานิลหกโต ปลาเข็งอีก แล้วก็ปลาดุกตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ